อ่ะไม่ เฮ้ยอย่าบอกว่าแม่งเข้าเบ็ดสิบบาท
Let it go, let it go. Эй, Хью Хефнер, yeah, yeah, Хью Хефнер, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.
เตือนก่อนนะ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาสองวัน กี่วันวะ ลืมนับละ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ อะไรเนี่ย หน้ากากเหรอ ไปพกทุนมาสองพัน เกมแม่งแปลกๆเว้ย หมุน อ้าว หมุนไปสองรอบเข้าฟรีเหรอ เย็ดเป็ด มาแบบงงๆ อ๋อ มันจะไหลไปแบบนี้ คล้ายๆกับ คลีโอพัตราเลย แล้วก็หมด ในคูณแปด กำไรเฉยว่ะ มาแบบงงๆ อ้าว ยังมีต่อได้เฉย คูณสิบสองไปแล้ว อ่า มึงแบบ ได้มาเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาท เพิ่ม free spin อีก อ๋อ scatter ตกเพิ่ม free spin อีกหนึ่ง หน้ากากแมว ได้พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรอ หมุนไปสองรอบได้กำไรมาสองพันหก เฮ้ย เป็นเกมที่แปลกดิ ไม่มีซื้อ free spin ด้วย นะครับ ปั่นกันยาวๆ โอ้โห สองรอบเข้า free spin เอา bet ร้อยไป ไหลดีจัด เอาไป กำไรมาตั้งสองพันหก ไปยาวๆเลยครับผม อืม free spin มาหนึ่ง ต้องเก็บให้ครบสาม แล้วเมื่อไหร่มันจะครบวะเนี่ย อ่ะ เก็บมาหนึ่ง แต่ไม่ไหลต่อ ไป ได้สองตัวแต่ไม่ไหล <laughs> อ้าว free spin ตกดีจังวะ ไป เออ อ่ะ อ่ะ ทำไม่อยากก็จากไป อ่ะ ไป กรึบเอ้ย อืม เริ่มไม่ไหลละ มันเริ่มไม่ไหลละ จะกลับมาเท่าทุนแล้วครับผม ไป ปั่นเรื่อยๆ ไปให้สุดแล้วไปหยุดที่หมดตูดกันหรือเปล่า ว้าว อื้อหือทำไมไม่ไหลต่อครับเนี่ย เพิ่มเบ็ดไปสองร้อย อืม free spin เข้าไหมรอบนี้ bet สองร้อยนะมึง bet สองร้อยยังมีลุ้น bet สองร้อยเข้าเถอะ ห่านเอ้ย อื้อหือ ตอนนี้เท่าทุนแล้วครับผม มาเท่าทุนแล้ว อ่า มาทำไม อืม ไหลไปอีก เออ ยังได้ต่อ free spin มาหนึ่งแต่มาทำไม อันนี้ก็มาอีกทำไม มาทีเดียวครบสามตัวไปเลยได้ไหม โอ้โห เหลือสามร้อย แจ็คแค่ เหลือเบ็ดร้อยเดียว เหลือร้อยเดียว หมกตูกแน่ๆ อ่ะ ไป ไป ลดเบ็ดไป อ่ะ อ่ะ ไป เยี่ยว เบ็ดสิบบาทครับผม อ่ะ ไปอีก เออ อย่าบอกนะแม่งเข้าเบ็ดสิบบาท ไอ้เหี้ยเข้าจริงด้วย <laughs> นี่ว่าได้กูยังไม่ตายเว้ย อ้าว ได้เพิ่มหนึ่งหมุน ได้มาอีกสองบาท อ่ะ ไหลไปเรื่อยๆ อ้าว ยังได้ต่อ ไปอีก ยังได้ต่อ เจอ จะหมดตูดอยู่แล้ว เหลือสิบบาทเข้าเฉย เอาดิ เดี๋ยวว่าได้ไหมล่ะ เพิ่มอีกสองหมุน คิวมา จ่ายไป หน้ากากอีก อืด ไป ไหลต่อได้ไหม อ่าไหลไปอีก ไหลมาร้อยแปดสิบ ยังได้อยู่ <laughs> ขาดทุนอยู่ตั้งเท่าไหร่วะ พันห้า หมดแล้วขึ้นมาได้สี่ร้อยกว่าบาท เพิ่ม bet ไป bet ห้าสิบ bet bet ร้อยไป หนึ่ง อีกสี่หมุนสุดท้ายเราจะตาย หรือเราจะได้ จะตุยเปล่าวะ ไปอีกร้อย ไปอีก ขออีก อ่า อ่า ยังได้เค มาคูณสองไป ยังได้อีก ไปอีกสามร้อย อ้าว เนเวอร์ไดอีกแล้วครับผม ได้เพิ่มมาอีก เหลือเจ็ดร้อยละ มา อีก อีก อีกเจ็ดรอบ มา ปั่นให้หมด เอาให้หมดตูดแล้วค่อยเติมมาใหม่ เออ สงสัยไม่หมดแล้วล่ะ มัน never die ไปแล้ว จ้าบ เจอ akoy never die ขึ้นมาพันสี่ได้ไงวะ ไปอีก อ้าว bet ร้อยเข้า free spin มึงอย่าจือทีนี้ นะ จากจะหมดตูดก็ขึ้นมาอีกแล้ว ไหลดีซะด้วยรอบนี้ ไปอีกหน้ากากแมว กำไรมาแล้ว ได้ไงครับผม ไปครับผมยาวๆเลย เออ ได้มาอีกสามร้อย free spin เพิ่มมาหนึ่ง หน้ากากอะไรเนี่ย นกกระจอกอ่ะ แล้วก็ไม่ไหลต่อ ได้มาอีกพันสองจ้ะ สิบมาอีกสามร้อย ไหลต่อไปอีกไหม ไม่ไหลครับผม เหลืออีกห้าหมุนสุดท้าย ไปได้ไปอีกสามร้อย หน้ากากเขียวมาอีกไหม ไม่มาอีกแล้ว ไปจัดไปสิครับ จัดไปสิครับ คิวมาเต็มกระดาน แล้วก็คิวต่อไปอีก ได้อีกพันหนึ่ง คิวมาอีกไหม ไม่มีคิว แต่ว่าได้อะไรวะเนี่ย อีกห้าร้อยห้าสิบ สิบมา ได้อีกสองร้อย เฮ้ยอ่ะ มันจะเกินปุยมุ้ยวะ ได้มาสามพันสาม ตอนนี้กำไรอยู่ที่ หกพัน น่าจะเจ็ด เออ มาอีกสี่พันสอง สุด จัด จากจะหมดตูดกูได้กำไรเฉย มาดิพันห้ามาเพิ่มอีกแปดพันหมด หมดแล้ว ได้มาเก้าพันห้า ว้าว ได้กำไรอยู่สองหมื่นเอ็ด เฮ้ย ใช่ปะวะ เฮ้ย ได้กำไรมาสองหมื่น เฮ้ย จะหมดได้เฉยเว้ย แค่นี้เราเว้ย ไปแล้ว ถอนแล้วเว้ย